โอ้ปลานิลเป็นฝูงเลยบอม ปลานิลลอยเป็นฝูงเลย อ๋อไม่ใช่ปลานิลนี่หว่า โอ้ยสองตัวเลย <laughs> สองตัว โอ้ปลาตะเพียนนี่หว่า <laughs> ลูกปลานิล เฮ้ยมันลอยเป็นฝูงเลย สองตัวเลยนี่ เออเออ <laughs> สวยด้วยตะเพียนสวยสองตัวเลย <laughs> เฮ้ยมันไปลอยอยู่หน้าพุ่มไปเราก็ไม่รู้ตอนแรก พวกส่งข่าวปลาน็อกแถวคลองสนมนะครับแถวหอทอง นี่ครับผมพวกเขาได้กันแล้วนี่นายเอกบนดอยนดมพระดมนี่บอมบอมบันไล นี่นะครับผมนี่ ได้เขากันแล้วนะครับได้เขากันแล้ว
อ้าวบอกมาไหนวะ
ตอนนี้ตอนนี้สามตอนนี้กดไปสามตัวแล้ว
พี่อะ
เดี๋ยวทีเรามั่ง นี่เดี๋ยวทีเรามั่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวตามดูนะครับ ไอ้เขาไอ้เขา ไอ้เขาไอ้เขา ไอ้เขาไอ้เขาไอ้เขา โอ้ยตัวไม่ใหญ่ไว้เราได้ เขาไอ้เขา เขามาแล้วนะครับ อึ๊บขึ้นมาก่อนนี่มาแล้วไอ้เขา
อืมนะ
ถ่ายรูปโชว์ก่อน
อันเนี้ยมันเอาขึ้นได้ไหมอ่ะหนูจะได้สะพาย
เอาขึ้นได้แกะออกดิ
อืมอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยถึงยาก
อ้าวกล้องเปิดไม่ติดอีก ตอนยิงปรากฏ <laughs> ตอนยิงปรากฏกล้องเปิดไม่ติดอีกโอ้โหบัดซบ เนี่ยปรากฏ กดเหลืองกดเหลือง โอ้ยลอยกูวิ่ง
ก็พ่อบอกว่ามันมีหนวด
มันมีจริงแต่ว่าตัวเล็กกระจิ๋วโถ่
ไม่เมื่อกี้หนูเห็นตัวใหญ่จริงๆนะ
เฮ้ยมันอาจจะเป็นมะพร้าวก็ได้นะว่า
เออ
ตัวใหญ่หัวงอกแงกอ่ะอืมเขาบอก
เออนั่นน่ะกระแยงกันน่ะ
เนี่ยยิงที่ตัวเนี้ย
โอ้มันกระแยงนะจาน
เฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
น่ะ
โกด
ไหนกด ไหนจานไอ้กดอยู่ไหน
นี่นะน้ำน้ำเมี่ยงน้ำปรากฏจริงๆนั่นน่ะเห็นอยู่น่ะหัว
นั่นนั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
โอ้โห
ไม่โดนเหรอ
โอ้ย
ไม่โดนเหรอจาน
โดนสิ ไม่โดนยังไงเต็มหูเลย
เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย ไม่โดนจ้ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนโดนนะ เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะเออ
จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันโดนเต็มเลย
นี่นี่มาตรงนี้นะแม่เธอนะแม่
เออ โอ้ยมันขึ้นใกล้อาจารย์ด้วย
ไม่วิ่งเลย
โอ้โหเหมือนเหมือนไปไล่ปลามาให้อาจารย์เลยน่ะ
แทงแล้วก็โดดลงไปในน้ำเลยนะพี่
จนเมื่อกี้เลยมีความรู้สึกเหมือนเห็นตัวใหญ่นั้นนะแม่
ใช่
ตัวใช้ได้อยู่
เห็นหัวตัวใหญ่
ลงเลย ปรากฏปรากฏแต่ไม่ใหญ่มากตัวนี้ เร็ว ไม่โดนอีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนโดนนะทำไมมันอ๋อโดนโดนเฮ้ยไม่โดนอีกไอ้เหี้ยยิงอะไรของกูวะ อะไรวะ เหมือนโดนแล้วไม่โดน
อืมหรือว่าโดน
เออ ลูกดอกฟาดหรือเปล่าวะ
สงสัย เดี๋ยวไม่นะ
เออ
รีบไปไหน กินตัวอื่น
โอ้โหโดน น่าจะโดนหัวนะ
โดนไหม
เหมือนโดนหัวเลย
ผมเล็งผมว่าผมว่าเหมือนโดนหัวนะแต่ว่าไม่รู้มันโดนหรือเปล่าเพราะเลยเพราะผมไม่เห็นตัวมันอยู่ตรงไหนผมเล็งแต่หนวดมันอะ
เหมือนจะโดนนะ
เหมือนจะโดนแต่ ไม่โดน
เหมือนจะโดนแต่
เหมือนจะโดนแต่ไม่โดน
เดี๋ยวจริงไว้กดตัวนี้เลย โอ้โหเต็มเต็มชักเลย
โอ้ย เนี่ยแม่นแท้
เอาให้หนักเอาให้หนัก
นี่สวยชักเลย
ชักเลย ช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ต้องลงเลียวนี่
จับได้ ชักเลย
ชักเลย โอ้โหหัวกระบาลแยก
แน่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 
ไม่ไหวแล้ว
แน่แน่
ไม่ไหวแล้ว อะไรวะเนี่ย ลูกปลาอะไรยิงก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยขาด โอ้ เนื้อขาด โอ้โห กุ้งกุ้ง กุ้งยิงกุ้ง ยิงกุ้งแม่งเลย โดนนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า โอ้ ไอ้เหี้ยนึกว่ากุ้งเป็นปลากระแยง เหี้ยปลากระแยงนึกว่ากุ้ง
มุมเนี่ยโอ้แจ๋วเลยเนี่ย โดน น่าจะโดนนะดอกเนี่ย
โดนทุกทีโดน
โดนดิกระชากแล้วไงสายวิ่งลูก
โดนทุกที
สายวิ่งไปแล้วโดนโดน
โดนทุกดอกเอ้ยมันเบาจังวะ
โดนวิ่งย้อนมานี่ไง
อ๋อโดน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  เอาขึ้นตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกูว่ามาไม่ถึงมืออีก
โดนโดนโดน
ทีนะ
ตามมันดึงมันหาวนี่แหละ โอ้ยไฟท่วมเลย
นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะครับ <laughs> ผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับไปช้า ได้มาแค่นี้นะครับก็พอได้กินอยู่ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ